สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวัน ดอท เอเชีย ไปที่เมียนมากันต่อ ล่าสุดได้เกิดระเบิดในกรุงย่างกุ้งและเมืองมัณฑะเลย์ ระหว่างการเยือนของนายกฮุนเซน เพื่อหารือกับมินอองไลน์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมนี้ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวคิดจิตมีเดียรายงานว่าได้เกิดระเบิดในกรุงย่างกุ้งและเมืองมัณฑะเลย์ในเช้าวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างการเยือนของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาที่กำลังเยือนเมียนมาเพื่อหารือกับมินอองไลน์ โดยในภูมิภาคย่างกุ้งได้เกิดเหตุระเบิดที่บริเวณสถานีตำรวจถนนเปียทาในเมืองตาละยินเมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที ของวันที่ เจ็ด มกราคม ในขณะที่เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดเหตุระเบิดในเมืองมหาอองมะเย ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของตัวเมืองบันดาเล โดยชาวบ้านบอกว่าทั้งเมืองได้ยินเสียงระเบิดที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามรายงานข่าวไม่ได้ระบุความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งสองแห่งแต่อย่างใด โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดระเบิดสองครั้งใกล้กับสถานทูตกัมพูชาในย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา แต่ไม่ได้รับความเสียหายใดๆ คาดว่าต้องการแค่ข่มขู่นายกฮุนเซนเท่านั้น ครับการเยือนเมียนมาของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา เพื่อพบกับมินอองไลน์กำลังทำให้อาเซียนกลายเป็นผู้ร่วมก่อปัญหาในเมียนมา แทนการเข้าไปแก้ไขปัญหาตามบทบาทที่ควรจะเป็นครับ